อันนี้คือผักกวางตุ้ง ยี่สิบมื้อยี่สิบห้ามื้อ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เอาไอ้ไอ้วัดลองซิมแล้วก็ลองบอกความรู้สึกแหน่ว่ารสชาติมันเป็นจังได ผักกวางตุ้งในกล่องโฟม โอ้บ่จิบ่แจ่วบ่หยังเลยบ่
ซิมก่อนเลยเนาะ
กินสดๆกิน
เอาซิมสดๆเอาลองกินการมันเด้อเอา
อืมโอกาสนะมา
อืมเอาการมัน
เอาโอกาสเนาะ อื้อหือ
เป็นไรรสชาติ
มันมันมันกรอบไงมันกรอบแล้วมันแบบ
หวาน
เออมันหวานเนาะ
หวานเนาะ
กรอบแต่ก็หวาน
แล้วแล้วมันสิบ่ได้กินบ่ได้กินคิ้ว
กินเขียว
อืมบ่มีบ่มี
อืมบ่มีเลยเนาะ
อืม อืมเอา
บ่ใส่น้ำพริกน้ำผึ้งเลยบ่
ใส่อยู่อื้อหือ
เป็นจังได
คูณสองเลย
นี่
ได้แบบ คนที่ว่ามากินผักอ่ะมากินนี่ก็กินได้อะ
โอเคเลย
เออแต่บางทีคนบ่ได้กินผักเขาก็ขี้ยานมันว่า
มันเขียวมัน
มันขมมันอันนี้นะมันขมมันขิวมันอย่างปุ๊บเขาก็เลย
อืม อืม
คิว
บ่อยากกินไปเลยทีนะ
อ่า
คิว
แต่ว่าตัวนี้มันมันต่างกันเว้ยปลูกเนี่ยปลูกแบบต่างกันเนี่ย
ต่าง ต่างกันแฮงเนาะ
เออต่างกันฮะปลูกที่ดินกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กวางแค่ยังนี่
ที่กับป้า
โอ้นี่นี่ห่อสีเลยเนาะเอา
วางสิเลย
เอาเลยกรอบ
วางสิเลย
อืม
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 ไปจะได้มาเทียบกับสลัด
แซ่บครับ
อ๋อ
อืมแซ่บเลย
แซ่บกว่าสลัดบ่
แม่น
เอาระวังอันนี้กับสลัดได้แซ่บกันเจียวสิฮะ
อันนี้ แซ่บเลยครับ
อันนี้แซ่บกว่าบ่
แต่ว่ารสชาติมันใกล้เคียงกันแหละว่าไง
เออ
รสชาติมันใกล้เคียงกัน
ไก่เคียงกับฟิลเล่เลยเนาะเพราะมันกรอบคือฟิลเล่เป็นบ่
อืม
แม่นแม่น
ใกล้เคียงกัน
เพราะว่า
แล้วก็มันกินคือบางคนบาง
ใกล้ๆคอดนั่นแหละ
ก็คล้ายๆคอด
แม่น
อืม
บางคนบอกว่าอ่าไอ้ตรงกาดมันจะ อันนี้นะมันแบบเนี้ยมันหยาบ
มันสิขมมันสิหยาบ
เออ
แต่ว่าตัวนี้เอาบ่หยาบเลยเอาลองกินเบิ่ง
เอากินจะมาหดกินจะมาเบิดต้นหนาไว้
อ่ะกินได้ทั้งต้นเอา อืม เอา
อืม
เอา ส่วนนี้เป็นจังไดเอาโค่นมันนี่เอา
แซ่บแซ่บกว่าใบอีก
เอาลอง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 
อ๋อจำได้นะ
เอาจำจำจำเอาจำเอา
เออ
เอา อื้อหือเสียง
แซ่บกว่าใบอีก
ยังกรอบอีกอ่ะ
แซ่บกว่าใบอีก
บ่เหนียวเลยเนาะ
อู้หวานเลย
เออ
โคตรมันหวาน
เออคนมันแซ่บกว่าใบอีกเด้
อืม
เออ
ข้น หวาน
เออ
หวานฉ่ำ
เออ
บ่
หวานแมนหวานหวานฉ่ำ
หวานฉ่ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งอันนี้คือโคนมันคือกันดูหน่อย
คน
แมน ยังบ่หมดอยู่
กินไปเบิดต้น
แม่น
ฟังเสียงนะครับ ว่ากรอบ
กินไปเบิดต้น
กรอบแท้แน่นอนเนาะ
เออ
บ่เหนียวปกติคัน คันเป็นผักอันนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวมันสิเนื้อเหนียว คันโคนมันเด้
อืม
อืม
อันนี้กินในเบิดต้นครับ
อันนี้กินได้ทั้งต้นทั้งโคนเลย
อืม อู้แซ่บแซ่บ
แซ่บๆ